สวัสดีนะคะ นี่น้ำหอม ของปีที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลย ของใหม่มาอีกแล้ว วันละกลิ่น เนี่ยกลิ่นหอมมาก ไม่กล้าใช้ อันนี้ก็หอม ไม่มีที่ยืนเลยเนี่ย ยืนไม่ได้ต้องพิง หอมมาก เนี่ยก็ให้มา เพื่อนบางคนก็ส่งมาให้ใช้ อยู่อิตาลีมั่ง อยู่แคนาดามั่งส่งมา ดีออขวดนี้ฉุนมาก กลิ่นเนี่ยหอมที่สุดเลย ใกล้จะหมดละ กลิ่นนี้ก็ใช้ได้นะ หอมมาก นี่ Dior Chanel Number 5 อันนี้ก็ไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ เพราะมันแพง มาจากอิตาลี ขวดนี้ลังโคม ของไทยมีอยู่ 4 ขวด มาดามฟรีน ขวดนี้หอม ขวดนี้หอม หอมจริงๆ ใช้วันละกลิ่นวันละกลิ่น